มาหมนเลยวัเนี้ก็เขาจะบมาคุดตัวนี้เนาะอามีเล่าเ่องอมีเทมกเจะโชวนต่ามีแก๋เจ้าค่ะสีผ้าจ้าจี๋ไหมดกคนละจ้าบุญเจ้าก็สักสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามสสมเนาะการดีต่อเข้าสู่ซองขปันบัลลูนเนาะอย่าหนีวิอามีจันทร์ตัเล็กวิจังะร

นั่นติดไปยีแต่มืนติดไปจกด้วยังอชี่อเธหมดเลยกเคต่อจอนี่ปาจิาน้องจีาโอ้โหแต่ะปาจิดจพ่จโอ้ถ่วบนพี่นน้อปาจนขขาจะมาขุดอตนี้เนาะอัมีเล็ก็ห้ตปาโอ้มีมแทงออมีแม่จ้าชิจาใจนาติใจ

อยากคล่าเลยกันนะเฮาไปเถอะแกมัสแพโรน้ําติดดูขเปเตมดสนานอะจ้าโยพี่น้องขอลิก้เวหัวดูอันดูจาก็จ้าแม่ตละจ้าบ่แงเยนทําม่ะ हामी यो हामी गाउँ बनाइ